ถ้าใครไม่รู้จัก KidsAround เนี่ย แล้วเราต้องการเล่าให้เขาฟังว่า journey ของการเป็นสมาชิกครอบครัว KidsAround ภายใน1 นาทีเนี่ยมิกกี้ตอบได้ไหม
มิกกี้มองถึงการสร้างบรรยากาศและสภาพแวดล้อมให้เด็กคนหนึ่งเติบโตขึ้นมาด้วยความรัก แล้วก็มีพื้นฐานจิตใจที่อบอุ่นนะพี่จอนเมื่อใดก็ตามที่เราสร้างเด็กคนหนึ่งที่มีความมั่นคงในจิตใจอ่ะโดยใช้ความรักของเราความอบอุ่นของเราเนี่ยร่วมกับเพื่อนบ้านที่มีความตั้งใจเดียวกันมาอยู่ร่วมกัน
อ่าฮะ อืม อืม อืม
แล้วก็ทำ activity ด้วยกัน
ใช่ ของผมนี่คืออะไรป่ะคือการเดินทางเพื่อไม่ให้เกิด ให้หลุดมาจาก pattern ซ้ำๆให้หลุดมาจากหน้าจอ
ค่ะ
ให้หลุดมาจากเรื่องราวบางอย่างที่มันเป็นซ้ำๆอยู่กับที่ออกมาข้างนอก ออกมาท่องเที่ยว ไปเก็บขยะตามเกาะ ไปร้องเพลงกลางสวน ไป นั่งคุยกับคุณพ่อคุณแม่ ระหว่างที่เด็กๆเล่นนั่นเล่นนี่กัน เหมือนกับเรากำลังทำอะไรบางอย่างที่เราอยากจะเชิญชวนทุกคนได้มีส่วนร่วม เพราะว่าปรากฏการณ์ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการ collab กันของ MPD Mentally Physically Digitally
เรามีเครือข่ายเนาะ คนที่เข้าใจในการสร้าง EF กับเด็กเนี่ยจะมา guideline เรา
EF แยกเป็น 9 โดเมนแบ่งเป็น 3 ทักษะชัดเจน ซึ่งให้คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่ดูอยู่ครับ ทบทวนตัวเองก่อนว่า ตอนนี้ครับ เรายังใช้ความจำที่ธรรมชาติให้มาได้ดีจริงหรือเปล่า มีใครจำเบอร์โทรศัพท์ได้มากกว่า 50 เบอร์ไหม ทุกคนจึงส่ายหน้าหมด แต่เมื่อก่อนคุณจำได้ แปลว่า เทคโนโลยีเข้ามาดึงเอาศักยภาพตรงนี้ของเราไปเสียแล้ว
ครับ
ถ้าดึงไปแล้วปุ๊บ คุณอย่าหวังว่าคุณจะยืดหยุ่นความคิดได้เลย อย่าหวังว่าคุณจะสามารถ emotional control ได้เลย คุณทำได้ยากมาก ถ้าคุณไม่ถูกปลูกฝังตั้งแต่เล็กๆครับ
การที่จะ release energy เนี่ยมันต้องมาพร้อมกับ physical ยกตัวอย่างเลยนะกีฬาที่อย่าง trampoline เนี่ยถ้าโดด trampoline 15 นาทีเท่ากับวิ่ง jogging 30 นาทีแต่ถามว่ามันก็ได้เรื่องของ fun ได้เรื่องของ agility ได้ความสนุกแล้วก็การเคลื่อนไหว
ครับ
ได้เรื่องของ physical เรื่อง cardio
ครับ
ได้เรื่องของการ balance ร่างกายตัวนี้เราก็พยายามที่จะเอาแต่ละกิจกรรม ที่หลากหลายตัวนี้มารวมกัน
ที่นี่เหมาะเพราะว่าที่นี่เนี่ยได้ทำการ research มาทั้งหมดเป็นระยะเวลาพอสมควรเลยไว้ว่า กีฬาแต่ละประเภทเนี่ยมันส่งเสริมด้านไหน
อืม
กีฬามันไม่ใช่แค่ออกกำลังกายแค่เหงื่อออกหรืออะไรไม่ใช่เลยนะ คือจิตใจเว้ย fighting spirit ไหมมีความเท่าเทียมไหม
อืม อือฮึ
มีความเสมอภาคมีโอกาสไหมมีความยุติธรรมหรือเปล่า
อือฮึ อือฮึ
มีสิ่งต่างๆมีมิตรภาพไหม
ถึงเวลาที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Digitally
อืม
มาคราวนี้เนี่ยเรามี Digital Playground ที่เราจะเชิญชวนทั้งครอบครัวนั้น นอกจากจะมา assessment หรือมาประเมินความเป็นพลเมืองดิจิทัลที่จัสตินบอกนั้น
อือฮึ ครับ
ความสนุกสนานที่เกิดขึ้นจากอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราจะสามารถนำมา เกิดขึ้นใน Digital Arena แห่งนี้นั้น สุดแล้วจะจินตนาการเลย ยกตัวอย่างเช่น สถานที่แห่งนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะส่งเสียงดังได้ ถ้าเราใส่หูฟังของ Sounds of Earth ของเรา ซึ่งสามารถปรับได้ทั้งหมด 3 Channel เนี่ย แล้วพาสมาชิกในครอบครัว ส่วนหนึ่งกำลังอาจจะเล่นอยู่ตามฐานต่างๆ ที่อยู่ภายใน Beat Active แห่งนี้นะครับ แต่ส่วนที่เรียกคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็สามารถเข้ามาอยู่ในบริเวณ Digital Playground แห่งนี้ เพื่อที่จะเติมเต็มความรู้ที่เกิดขึ้นจากพอดแคสต์ที่เราเคยทำใน KidsAround ตลอดเวลาที่ผ่านมา เรียกว่าเป็น win-win ระหว่างที่เด็กๆ น้องๆกำลังเล่น ๆ กันอยู่นั้น คุณพ่อคุณแม่นั้นก็สามารถจะมาเติมเต็ม knowledge และโดยเฉพาะถ้าเกิดมีผมกับจัสตินนะครับ เราก็มาเรียกว่า transfer knowledge
ยังไม่เคยมีใครบวกกันขนาดนี้นะพี่จอน
This is crazy และดีใจมากต้องขอบคุณมิกกี้และทุกคนเลยนะฮะที่เขาเรียกว่าอาจจะขับเคลื่อนด้วยการติดตามอยู่ หรือในรูปแบบใดก็ตามแต่รวมไปถึงครอบครัว KidsAround นะครับ ทุกๆคนขอบคุณมาก เพราะว่าเรากำลังทำตามคำมั่นสัญญา แต่คำมั่นสัญญาครั้งนี้เนี่ยจะมีผลที่เกิดสิ่งที่มีแรงขับเคลื่อนให้กับทุกๆ ครอบครัว
อืม
ได้กลับมารักกัน หรือถ้ารักกันอยู่แล้วเนี่ยก็รักกันมากขึ้น และกระจายออกไป เพื่อให้สมกับการเป็นครอบครัว KidsAround ที่กำลังจะมากลายมาเป็น Kids Active Digital Playground